สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 มานำเสนอครับ นางพญาเหยียบเมือง เมื่อวาน 29 ตุลาคม 66 ต้องเรียกว่าวันนางพญาเหยียบเมือง หลังจากครอบครัวชินวัตรเสียอำนาจคุมประเทศในฐานะรัฐบาลไปเมื่อ 19 กันยา 49 โดยนายกทักษิณขณะนั้นถูกบิ๊กบังยึดอำนาจ และต้องหนีคดีโกงบ้านกินเมืองระเหเร่ร่อนเป็นสัมภเวสีอยู่นอกประเทศเป็นเวลา 17 ปี ถึงปี 2566 นี้แหละ เพื่อไทยของครอบครัวชินวัตรสามารถกอบกู้อำนาจคุมเมืองกลับมาได้อีกครั้ง เป็นครั้งที่เรียกได้ว่าเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ได้เลยทีเดียว เลือกตั้งไม่ชนะเป็นอันดับหนึ่งก็จริง แต่เล่ห์เหลี่ยมเหนือกว่า จึงใช้แผนมังกรทองลอกคราบ หลอกงาบก้าวไกลไก่อ่อนสอนขัน ลากลงไปกินในน้ำสบายๆ ได้เป็นทั้งแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ได้ทั้งตำแหน่งนายก และได้ทั้งตัวทักษิณสัมภเวสี บินกลับมาเป็นนักโทษเทวดาไม่ต้องเข้าคุก สถิตชั้น 14 รอยัลสวีทโรงพยาบาลตำรวจ กั้นม่านบัญชาการ ประธานตำแหน่งเสนาบดีน้อยใหญ่จนถึงตำแหน่งเทกระโถน เป็นการปูนบำเหน็จรางวัลแก่ข้าทาสบริวารกันทั่วหน้า และได้เห็นกันแล้วใช่ไหม ศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 2566 ตรงกับขึ้น 13 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะ ดิถีร้ายผ่านฤกษ์เป็นวันอุบาท อุงอิงแพทองธารแห่งตระกูลชินวัตร ก็ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งประมุขเพื่อไทย เต็มตัวและเต็มอำนาจสมบูรณ์ โดยมีนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นายเศรษฐาทวีสิน เข้าโค้งคำนับและจุมพิตมือประมุขหญิงในชุดสูทสีแดงสดเลือดนก ช่างสง่างามสมความเป็นทาสผู้ภักดียิ่งนัก ภาพจุมพิตมือประมุขหญิงสายเลือดแท้ตระกูลชินนี้ เป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้องค์กรเพื่อไทยต้องปฏิบัติการสืบไป ชลน่านศรีแก้วตอนเป็นหัวหน้าพรรค สร้างความประทับใจโค้งหัวแทบจรดพื้นให้อุ๊งอิ๊งบนเวทีตอนเปิดตัวหัวหน้าใหญ่ครอบครัวเพื่อไทยตอนหาเสียง ใครๆก็ว่าสุดๆแล้ว แต่เศรษฐาในฐานะนายกของประเทศไทย กลับโค้งคำนับลูกนักโทษเทวดา ที่ข้าทาสบริวารยกก้นขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค พรางจุมพิตมือบ่งถึงเคารพสูงสุดและสยบยอม ต้องเรียกว่าซุปเปอร์ซีดกันเลยทีเดียว พอๆกับซุปเปอร์แอปที่จะใช้แจก 5.6 แสนล้าน ทุกคนลงความเห็นเศรษฐาทำได้เหนือ เป็นการยกระดับมาตรฐานทาสขึ้นใหม่ในพรรคเพื่อไทยของครอบครัวชินวัตร ชลน่านว่าสุดแล้วเศรษฐายังสุดกว่า ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่สักวันทุกคนจะเห็นจุมพิษมือว่าสุดๆแล้วจะมีเหนือขึ้นไปเป็นของสุดๆ คือการจุมพิษตีนอุ๊งอิ๊งด้วย ที่สนามหลวงเมื่อวาน อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เมื่ออำนาจคุมเมืองอยู่ในกำมือครอบครัวชินวัตรอีกครั้ง การปรากฏตัวหรือประกาศตัวต่อสังคมให้รู้ว่าใครเป็นใครในปัตตภีนี้ก็เริ่มขึ้น ทั้งคุณหญิงพจมานดามาพงษ์ณป้อมเพชรชินวัตร ไม่ทราบใช้นามสกุลไหนกันแน่ก็เรียกให้ครบเลย ถ้าจำไม่ผิดนายบรรณพจน์ดามาพงษ์ที่เก็บตัวมานาน ก็มานั่งเคียงคุณหญิงพจมานรับการยอมหมอบกราบของบรรดารัฐมนตรีบรรดาข้าราชการและคนเพื่อไทย โดยมีประมุขพรรคหญิงอุ๊งอิ๊งแพทองธาร โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างๆทั้งหลายในว่ามาในกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ นางพญาเหยียบเมือง คงไม่ต่ำต้อยเกินไปที่จะใช้กับการปรากฏตัวชนิดเต็มตัวเต็มอำนาจอีกครั้งของคุณหญิงพจมาน ที่เป็นช้างเท้าหน้าของเพื่อไทย หรือใครในพรรคปฏิเสธ ครอบครัวชินวัตรต้องเรียกว่าเงยหน้าชนิดเย้ยฟ้าท้าดิน เหยียบแผ่นดินได้เต็มฝ่าเท้าอีกครั้งแล้ว หลังจากที่ต้องกราบพลางสู้พลางมาเป็นเวลา 17 ปี บัดนี้พร้อมหน้ารอเวลาอีกแป๊บเดียว นักโทษเทวดาราชทัณฑ์ก็คนของเราจะเคร่งครัดตามกติกา คนชราแถมป่วย4โรคก็จะได้เข้าสู่ขั้นตอนพักโทษ ระเหตุเหาะจากชั้น 14 ไปสถิตณวิมานจันทร์ส่องล่าอาราอาราม ทีนี้แหละ วันที่ครอบครัวข้ารอคอยก็มาถึง ในทางการเมือง ดุจเสือคืนป่า ท่ามกลางความเริงร่าดีใจต้อนรับของมนุษย์ในดงคนตาบอด จะสงสารเสือหิวหรือสงสารคนตาบอดดี ในประเทศนี้ตอบยากแต่เชื่อผมอย่าง ใครที่คิดว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะเป็นคู่กัดในทางการเมืองเรื่องเลือกตั้งคิดผิดคิดใหม่ได้เลย ตอบผมคำเพื่อไทยเนี่ยของใคร ก็ของทักษิณเพื่อทักษิณโดยทักษิณหรือใครว่าไม่ใช่ เจ้าของพรรคก้าวไกลคือใคร ก็ของธนาธรโดยธนาธรเพื่อธนาธร หรือพูดอีกทีก็ของครอบครัวไทยสมิตของแม่สมพรนั่นแหละ แล้วรู้ไหม ทั้งธนาธรทั้งฟ้าเดียวกันตั้งแต่แรกเริ่มทั้งขบวนการก็คือหน่อจากรากเหง้าทักษิณมาตั้งแต่ต้น ตอนนี้แค่มอมหน้าเล่นเกมหลอกทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งไอ้หัวงอกทั้งหลายทั้งบ้านเมืองทำเป็นว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ แย่งชิงมวลชนกลุ่มเดียวกัน อีกทั้งถูกหักหลังอดได้เป็นรัฐบาล จนพิธาหลานผดุงเสียสติยังเพ้อเป็นนายกอยู่ถึงวันนี้ จริงๆแล้วมันเกมหลอกกินเมืองทั้งเพ แค่เป็นรัฐบาลเป็นนายกนั่นมันไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ เป้าหมายสุดท้ายของทักษิณธนาธรหรอก เป้าหมายใหญ่ใต้ออเดอร์จักรวรรดิอำนาจโลกใหม่ของเขาก็อย่างธนาธรทักษิณเคยทำให้เห็นแล้ว นึกว่าจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จ คือแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนา ประเทศนี้ต้องมีประธานาธิบดีนั่นแหละ เพื่อไปสู่เป้าหมายจึงไม่เกี่ยงรูปแบบและวิธีการ ปฏิบัติการนั้นจึงถูกซ่อนอยู่ในคำว่าแยกกันอยู่รวมกันตี บ้องตื้นมากที่ใครจะคิดว่า จะยืมมือเพื่อไทยไปฆ่าก้าวไกลในทางการเมืองเรื่องเลือกตั้ง ด้วยเข้าใจว่า ยังไงยังไงเพื่อไทยก็ยังดีกว่าเพราะไม่แตะสถาบันนั่นนะ ใช่ ชั่วโมงนี้เพื่อไทยไม่แตะสถาบัน แต่ชั่วโมงหน้า เมื่ออำนาจคุมเมืองได้อยู่มือแล้วผมไม่แน่ใจ เพราะหน่อแนวมันชัดมาแล้วตลอด17 ปีกระทั่งตอนหาเสียงเลือกตั้งก็ยังเปรี้ยงๆอยู่ ที่เป็นเสือหมอบเพราะเล็งเห็นแล้วเหยื่อยังไม่ตายใจขืนรีบตะปบอาจพลาดได้ จึงใช้แผนบันได3ขั้น ทำภักดีเพื่อเอาอำนาจคุมรัฐไว้ในมือก่อน ขั้นที่2ใช้อำนาจรัฐนั้นสร้างระบบกระบวนการ เมื่ออำนาจพร้อมมวลชนพร้อมนอกประเทศก็หนุน ทั้งเพื่อไทยก้าวไกลเปรียบก็เหมือนสหรัฐอิสราเอล แยกกันตายขายกันขาดซะที่ไหน ลงท้ายก็เปิดหน้าที่แท้หนึ่งเดียวกันตามเป้าหมาย ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า หวังสถาปนาอำนาจใหม่ ตัดแบ่งแผ่นดินกันไปครองในระบบสาธารณรัฐ ผลัดเวียนกันเป็นประธานาธิบดี ฉะนั้นอย่างที่เห็นวันนี้ก็อย่านึกว่ามันจะใช่ที่เป็นในวันข้างหน้า แต่ถ้าใครเถียงว่าเสือหมอบคือเสือสำนึกบาปไม่กินเนื้อแล้วก็ตามใจ กับคำว่าตามใจวันนี้จะมีคำนำหน้าว่าปล่อยไปตามใจ เพราะคนที่ออกมาสู้กับเสือเพื่อไม่ให้เขมือบชาติเขมือบประชาชน ลงท้าย คนสู้เพื่อชาติบ้านเมือง รางวัลที่เขาได้รับคือคุกบ้างตายบ้างพิการบ้างล้มละลายถูกยึดทรัพย์บ้างแถมสังคมเมิน ในขณะที่คนทรยศกบฏชาติโกงบ้านกินเมืองกลับได้รับการยกย่องบูชาได้รับการเทิดทูนให้อยู่เหนือกฎหมาย มากมายได้ดิบได้ดีร่ำรวยได้เป็นเสนาบดีใหญ่นั่งบ้านนั่งเมือง เมื่อทั้งสังคมทั้งกฎหมายทำให้คนดีวอดวายคนร้ายนั่งเมืองดังที่เห็นอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจ การข้างหน้ายังจะมีใครอยากเป็นคนดีอยู่อีกไหม คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ